โอเค มาจะได้สู้สวัสดีครับผมอันนี้ก็โน้ตเอ่อ น้ำตกตึกไกลตึกเทียเกียในไอ้นครนายกมัน ไปยังมอสกาแล้วเฉลี่ยตึกวิศระอลีงตึกอสเมียนเนี่ย นครนายกครับผม ที่น้ำตกที่ว่าดังๆ ช่วงนี้โควิดไม่ค่อยมีคนนะครับ วิวก็งามสวยดีจังเลย อืม แคบซ่าเขามาลิงพยาบาลเนี่ยออกเนี่ย បើសិនតែអ្នកនៅនครนายกអញ្ចឹងមានภูเขาត្រជាក់ មានសត្វមានអីធម្មតាមានដប់មានព្រៃអញ្ចឹងណាទេសភាពអានេះក៏ខាងលើអាហ្នឹងអានេះក៏ម៉ោងប្រាំមួយហើយបាទហ្នឹងវាចិត្តចិត្តទៅយប់ដែរបាទហ្នឹងហើយ น้ำตกนครนายก เนี่ย បើសិនតែទឹកមានអូសប្បាយផ្ដាំ អូខេ ខ្ញុំមកធ្វើការនៅสระบุรีแล้วខ្ញុំចូលមកថតរូបថាមកលេងដែរនៅគ្នាខ្ញុំម្នាក់ដែរនៅមុខ ครับผม ธรรมជាតិវាត្រជាក់ស្រស់ស្អាតអីចឹងណា วิวสวยงามครับ แบบชิวๆอะครับ ครับไม่มีคนเลยครับไม่ค่อยมี แบบ โควิดด้วยเขาก็ปิดกันประมาณนี้แต่ข้างบนน่าจะมีคนอยู่เขาเปิดไฟ โดยประมาณนะครับ น่าจะเป็นที่ห้องพักเป็นบ้านมั้งนี่ข้างบน นกคังเลย โอ้จะมันจะได้ยินเสียงน้ำอยู่เนาะ หรือสำเร็จตึกเตีย อันนั้นน้ำตกปะ
นี่น้ำตก
ที่เสียงชูๆๆใช่ไหม
อยู่ข้างใน
อ๋อนี่ไงน้ำเขาค้างอยู่นี่
น้ำตกแต่ว่าน้ำน้ำแห้งนี่
น้ำแห้งนี่ นี่นะครับผมถ้าเกิด โอ้น้ำฝั่งนู้นก็มีอยู่นี่
เอาแหละก็มาถึงแหละก็มาถึงแหละผู้ไวๆก็มาถึงแหละ
อืม
ฮัลโหล
น้ำน้ำข้างในมันจะเย็นซึกๆน้ำแต่เยอะอยู่ โอเคครับผมก็มีแค่นี้แหละครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยวเรียนออกเนี่ยมา see you.